นี่เป็นคิวของตู้จำหน่ายเส้นทางโคราชค่ะที่สถานีขนส่งหมอชิตมีผู้โดยสารไปรอคิวกันตั้งแต่เช้านะคะหางแถวยาวเลยค่ะซึ่งผู้โดยสารหลายคนบอกว่าพอประกาศให้เป็นวันหยุดติดต่อกันยาวหกวันทำให้มีโอกาสที่จะกลับบ้านและเดินทางท่องเที่ยวได้มากขึ้นส่วนราคาตั๋วโดยสารก็ยังถือว่าปกติแต่ก็มีปรับขึ้นบ้างจากราคาน้ำมันค่ะ
ปกติเวลาเราเดินทางเรามีจองตั๋วล่วงหน้าไหมคะพี่
ไม่ค่ะ ปกติมาจะได้ขึ้นเลย แต่ว่าอันนี้เทศกาลคนน่าจะเยอะ
รอบนี้ได้ขึ้นกี่โมงอะ
เอ่อ ข ขายตั๋วตอนนี้เขาบอกว่ารถออกประมาณ บ่ายสอง อะค่ะ
ค่ะสำหรับเราราคาค่าตั๋วถูกแพงกว่าปกติไหมคะ
ถือว่าปกติอะค่ะ ใช่
อยากให้เขามาดูแลเรื่องของค่าตั๋วโดยสารหรือว่าเรื่องของการเดินทางยังไงบ้างไหมคะวันนี้
นั่น น่าจะเป็นแบบ เอ่อ รถน่าจะเยอะกว่านี้ เพิ่ม เพิ่มในส่วนของรถมากกว่า เพราะว่าเหมือนรอรถนานเกินไปอะ เพราะว่าคนต่อคิวเยอะ
นายสัญลักษณ์ปัญญวัฒนลิขิตกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดเปิดเผยนะคะคาดการณ์ว่าจะมีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นจากวันเดินทางปกติประมาณร้อยละยี่สิบโดยในเที่ยวไประหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมคาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางเฉลี่ยวันละ สามหมื่นห้าพัน คน บขส.ได้ทำหนังสือขออนุญาตต่อกรมการขนส่งทางบกให้ผู้ประกอบการนำรถร่วมนำรถโดยสารที่ไม่ประจำทางมาวิ่งเสริมในเส้นทางต่างๆประมาณ สองร้อย คัน โดยขอความร่วมมือผู้โดยสารให้วางแผนการเดินทางมายังสถานีล่วงหน้าและเผื่อเวลาการเดินทางในช่วงเย็นวันนี้ด้วยค่ะ